ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงทำดีมีรวยกับวันดีช่วงเวลาที่คุณจะได้ไอเดียดีๆในการทำมาหากินวันนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมไปกับธุรกิจนี้ค่ะร้านข้าวมันไก่ทอดเจ๊ชมพูข้าวมันไก่ทอดจากไก่ที่ทอดกันเป็นตัวๆโดยไม่ได้ชุบแป้งทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดยอดขายกว่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ท่านผู้ชมคะข้าวมันไก่ทอดของที่นี่เขาไม่ธรรมดาค่ะไม่ใช่ไก่เป็นชิ้นๆแล้วนำมาชุบแป้งทอดกรอบเหมือนกับที่ท่านผู้ชมเคยทานนะคะแต่ว่าเขาจะใช้ไก่เป็นตัวๆทอดด้วยไฟที่พอเหมาะจนเหลืองและสุกทั้งตัวหนังกรอบอย่างที่เห็นค่ะ ในส่วนของข้าวมันเขาก็จะใช้ข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หุงเรียงเม็ดอย่างสวยงามปรุงรสกลมกล่อมทีเดียวค่ะโดยเขาจะทยอยหุงข้าวมันเพิ่มตลอดช่วงเวลาของการขายค่ะ นอกจากไก่ทอดทั้งตัวแบบที่ไม่เหมือนใครแบบนี้แล้วเขายังมีไก่ต้มเหมือนกับข้าวมันไก่ทั่วไปแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับไก่ทอดค่ะโดยจะมีน้ำจิ้มให้เลือกสองแบบคือแบบเผ็ดและไม่เผ็ดมีทั้งลูกค้าที่เข้ามานั่งทานในร้านและซื้อใส่ห่อกลับไปฝากคนที่บ้านค่ะขายดีถึงขนาดต้องเข้าคิวรอซื้อกันเลยทีเดียวค่ะ
จะไม่แพงยี่ห้าสามสิบจ้ะ แบบว่าน้ำจิ้มอร่อยน้ำจิ้มใหม่สดทุกวัน นะแล้วก็ของค้างคืนไม่มีหมดทุกวันไม่เหลือ ไม่พอขายขายครึ่งวัน จ้ะวันต่อวันแพงก็ไม่ว่าขอให้มันอร่อย
ธุรกิจข้าวมันไก่ทอดเจ๊ชมพูเกิดขึ้นมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะข้าวมันไก่ทอดที่ทอดกันทั้งตัวโดยไม่ได้ชุบแป้งเนื้อแน่นหนังกรอบขายประจำอยู่ถนนสันคูเมืองหน้าบังกะโลสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ขายตั้งแต่ตีห้าจนถึงบ่ายโมงค่ะขายทุกวันจะหยุดเพียงเดือนละ สองถึงสาม ครั้งมียอดขายกว่า หนึ่งหมื่น บาทสมกับทำดีมีรวยจริงๆค่ะ
คำเดียวยังดูน่ากินเลยนะคะข้าวมันไก่ที่ดีค่ะข้าวจะต้องไม่บาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้ำจิ้มต้องเด็ดถ้าน้ำจิ้มไม่เด็ดนี่จบเหมือนกันนะคะช่วงหน้ากีฬาไทยกีฬาโลก